ถ้าพี่ไม่โอนเงินมาให้หนู สองหมื่น คลิปนี้จะถูกปล่อยไปแน่ หรือว่าถ้าพี่ไม่ยอมโอนเงินมาให้นะคะ คลิปนี้จะส่งถึงเมียพี่แน่ ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นกรณีที่คุณผู้ชายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณผู้หญิงก็ได้เนี่ยมีบ้านหลายหลัง มีโลกหลายใบนะคะ ซึ่งไปมีความสัมพันธ์กันมาแล้วพอไปมีความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นการนอนด้วยกัน หรือว่าไปที่ สวัสดีค่ะ พบกับ Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยจะมาตอบคำถามเพื่อนๆว่าถูกขู่แบล็คเมล์เปิดเผยความลับจะเอาผิดได้อย่างไรค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ เช่นเดิมเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามและให้กำลังใจพวกเรา Modern Law Channel ด้วยค่ะสำหรับที่เตยได้เกริ่นเอาไว้แล้วนะคะ ว่าถ้าถูกแบล็คเมล์หรือว่าเปิดเผยความลับเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้าง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มีการติดตามข่าวสารช่วงนี้นะคะ ก็จะพบเจอบ่อยเลยกับการที่มีสาวสวยคนหนึ่งนะคะทักเข้ามาพูดคุยในลักษณะชู้สาว แล้วก็พูดคุยกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งวันนึงเนี่ยขอวิดีโอคอลได้ไหมพอวิดีโอคอลเสร็จแล้วก็มีการพูดจาออดอ้อนขอให้มีการอาจจะเป็นการโชว์ของลับหรือว่าโชว์เรือนร่างนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาได้มีการอัดวิดีโออัดหน้าจอของเราไว้แล้วพอวันต่อมามีการส่งคลิปเข้ามาที่ไลน์ของเราหรือว่าแอปพลิเคชันแชทที่เราคุยกันบอกว่าถ้าพี่ไม่โอนเงินมาให้หนู สองหมื่น คลิปนี้จะถูกปล่อยไปแน่ หรือว่าถ้าพี่ไม่ยอมโอนเงินมาให้นะคะ คลิปนี้จะส่งถึงเมียพี่แน่ ในขณะเดียวกันอาจจะเป็นกรณีที่คุณผู้ชายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณผู้หญิงก็ได้เนี่ยมีบ้านหลายหลัง มีโลกหลายใบนะคะ ซึ่งไปมีความสัมพันธ์กันมาแล้วพอไปมีความสัมพันธ์กันอาจจะเป็นการนอนด้วยกัน หรือว่าไปเที่ยวกันแล้วมีการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเอาไว้นะคะ วันดีคืนดีนะคะ บ้านที่สองของเราโลกใบที่สองของเราเนี่ยทักแชทมาบอกว่าขอเงินหน่อย ถ้าไม่ให้จะส่งสิ่งนี้นะคะ ไปให้ภรรยาของเราดู หรือว่าส่งไปให้สามีของเราดู แบบนี้ก็อาจจะพบเจอกันได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งนะคะ บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยมีการหลีกเลี่ยงภาษี แล้วมีพนักงานคนหนึ่งทราบว่าบริษัทของเราเนี่ยมีการหลีกเลี่ยงภาษีเกิดขึ้น รู้แล้วว่าการหลีกเลี่ยงภาษีนั้นคือความลับไปขู่กับเจ้าของบริษัทเลยค่ะว่า ถ้าไม่เอาเงินมาให้ผม ผมจะเปิดเผยเลยว่าบริษัทของคุณหลีกเลี่ยงภาษี จะเห็นได้นะคะว่าจากตัวอย่างที่เตยได้ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการขู่เพื่อเปิดเผยความลับทั้งหมดเลย ซึ่งเราจะมาดูกันนะคะว่าคนที่ขู่เนี่ยเราสามารถเอาผิดกับเขาได้อย่างไรและเขามีความผิดในฐานใดนะคะ ก่อนอื่นต้องขออธิบายคำว่าความลับก่อนค่ะคำว่าความลับเนี่ยแน่นอนว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่า เป็นสิ่งที่ไม่อยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้ ซึ่งบุคคลทั่วไปเนี่ยก็คงไม่ล่วงรู้ความลับของเราหรอก ไม่ล่วงรู้เรื่องที่เราปกปิดเอาไว้ ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นไม่เอามาพูด ดังนั้นเนี่ยลักษณะนี้จะเรียกว่าเป็นความลับค่ะ ดังนั้นนะคะ ตามประมวลกฎหมายอาญานะคะ มาตรา สาม ร้อยสามสิบแปด จะเป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ค่ะ โดยตัวบทเนี่ยจะมีการวางหลักเอาไว้ว่าผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นนะคะให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือว่าบุคคลอื่นเนี่ยได้ประโยชน์ไปซึ่งทรัพย์สินโดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับ ถ้าเกิดว่าเรามาพิจารณาตามมาตรานี้นะคะจะเห็นว่าคนที่กระทำความผิดเนี่ยมีการข่มขืนใจนะคะคำว่าข่มขืนใจก็คือบังคับให้ทำสิ่งนั้นแหละในใจเขาไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่ไปบังคับให้เขาทำแบบนี้จะเรียกว่าเป็นการข่มขืนใจตามกฎหมายนะคะเมื่อมีการไปข่มขืนใจแล้วก็คือข่มขืนใจให้บุคคลนั้นเนี่ยยอมให้หรือจะยอมให้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยให้แก่คนที่กระทำความผิดนะคะการกระทำในลักษณะนี้นะคะจะเป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยสามสิบแปด ค่ะซึ่งการกระทำความผิดตามฐานความผิดรีดเอาทรัพย์นะคะถึงแม้ว่าคนที่ถูกขู่เนี่ยยังไม่ได้ให้ทรัพย์สินไปนะคนร้ายที่เป็นคนมาขู่เนี่ยก็ยังไม่ได้รับทรัพย์สินไปจากเราความผิดก็สำเร็จแล้วค่ะถึงแม้ว่าผู้กระทำความผิดจะยังไม่ได้เงินจากผู้เสียหายแต่แค่ผู้เสียหายเนี่ยมีความรู้สึกยินยอมแล้วแต่แค่ยังไม่ได้ให้เงินเท่านั้นเองแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่ครบองค์ประกอบความผิดแล้วค่ะไม่จำเป็นต้องดูว่าตัวของผู้กระทำความผิดหรือตัวคนร้ายเนี่ยจะได้ทรัพย์สินไปแล้วหรือยังนะคะแต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามีการมาข่มขืนใจแล้วตัวผู้เสียหายเนี่ยไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็จะเป็นแค่ความผิดฐานพยายามกระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์เท่านั้นค่ะแล้วเรื่องที่เป็นความลับนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่อยู่ในศีลธรรมก็ได้ค่ะเหมือนตามตัวอย่างที่เตยได้ยกไปให้เพื่อนๆดูเลยว่าอาจจะเป็นเรื่องของการมีภรรยาน้อยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยงภาษีไม่จำเป็นว่าเรื่องที่เป็นความลับนั้นจะต้องเป็นเรื่องที่ขาวสะอาดเสมอไปนะคะทุกเรื่องเลยที่เป็นความลับและเข้าลักษณะที่เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่อยากบอกใครก็ถือว่าเป็นความผิดตามมาตรานี้แล้วค่ะซึ่งผู้เสียหายนะคะที่ถูกข่มขืนใจเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะแน่นอนว่าเป็นความผิดทางอาญาเนี่ยเราสามารถไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนได้ค่ะแล้วก็ฟ้องร้องเป็นคดีได้เหมือนกันค่ะคนที่ไปแบล็คเมล์เขาหรือไปขู่เข็นเขาเนี่ยแน่นอนว่ามีอัตราโทษตามกฎหมายแน่นอนค่ะกฎหมายกำหนดเอาไว้นะคะว่าความผิดฐานรีดเอาทรัพย์เนี่ยมีความผิดระวางโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะคะหรือปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทโทษเยอะมากนะคะดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำเลยว่าอย่าไปแบล็คเมล์คนอื่นนะคะไม่ดีนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะคะคนที่เป็นผู้เสียหายถ้าเกิดว่ามีการถูกแบล็คเมล์ขึ้นมาถึงแม้ว่าเรื่องเหล่านั้นจะเป็นความลับแต่ก็ไม่อยากให้เก็บเอาไว้กับตัวเองนะคะกฎหมายมีช่องทางในการให้คุณไปสามารถจัดการดำเนินการได้ดังนั้นแนะนำว่าให้ใช้สิทธิตามกฎหมายให้ถูกต้องค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะคะสำหรับความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ถ้าเกิดว่าได้รับแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามและให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆแอดมินเนี่ยตอบช้าไม่ทันใจ สามารถโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะมีน้องแอดมินนะคะ คอยรับสายแล้วก็ให้คำปรึกษาเบื้องต้นค่ะ แต่ถ้าอยากปรึกษากับทนายความโดยตรงนะคะ ก็แจ้งน้องได้เลย เดี๋ยวน้องจะนัดวันและเวลาปรึกษากับทนายความให้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการปรึกษากับทนายความจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ สอบถามกับทางน้องได้เลยค่ะ ท้ายนี้นะคะเตยก็ขอฝาก Modern Law Modern Law Academy Law Talk นะคะ แล้วก็ Modern Law Podcast ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ